สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นส่งท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแบรนด์ของ Lenso นะครับเป็นอยู่ในตระกูลของ Vision นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ Lenso แท้มีตา Lenso อยู่นะครับที่ขอบล้อเลยนะครับยิงด้วยเลเซอร์นะครับลบไม่ได้ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบแปด สเปค ห้า รูมาตรฐาน นะครับล้อตระกูลนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเช็คราคามันอยู่เบิกใหม่ประมาณวงละ หกเจ็ดพัน นะครับถ้าจำไม่ผิดนะโดยประมาณเพราะ Lenso เป็นล้อที่มีราคา นะครับตอนคุณไปซื้อใหม่นี่คุณจะถ้าลูกค้าบางท่านไม่เคยเห็นราคาก่อนนี่บางทีนี่แทบเป็นลมเลยนะครับต่อวงราคาถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่างานเขาก็มีคุณภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้เป็นล้อของ Lenso แท้เลยนะครับอย่างแรกเลยผมให้ดูก่อนนะครับก็จะต้องผลิตนะครับที่ประเทศไทยที่ผมบอกนะครับถ้าเป็น Lenso แท้ Made in Thailand นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับตัวนี้กว้าง แปด นิ้วครึ่ง offset อยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ offset สามสิบแปด นะข้างหลังไม่มีตีตา Lenso แล้วเพราะว่าคำว่า Lenso อยู่ด้านหน้า นะครับตรงนี้ นะครับ อ่ามีฝาให้ครบสี่วงสภาพเดียวกัน นะครับล้อตัวนี้ turn ออกมากับคุณลูกค้านะครับที่มาเปลี่ยนล้อเดิมกลับไปใช้งาน นะครับแล้วก็ turn ล้อตัวนี้ออกนะครับเรียกได้ว่าถ้าคุณมาซื้อล้อนะครับตัวนี้ถ้าผมมองด้วยตาสภาพมันก็ประมาณเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับแต่ราคาถูกลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกแบบนี้ว่าความคุ้มค่ามันได้ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะล้อแฟชั่นมือสองที่ร้านเรา turn มานะครับทุกชุดพร้อมใช้งานแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าเรา turn ตามที่ลูกค้ามาเปลี่ยนเท่านั้น นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับไม่มีสาขาอื่นนะครับร้านเรามีสาขาเดียวเท่านั้น นะครับอ่าก็คืออาศัยแบบประมาณว่ามาที่ร้านนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนล้อหน้าร้านติดตั้งให้ฟรีถ้าไม่สะดวกมาผมส่งต่างจังหวัดให้ นะครับแบบนี้มันจะควบคุมคุณภาพได้ง่ายกว่า นะครับลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกทักมาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ